สวัสดีครับ นี่ก็มาชมบูธ แสดงสินค้าคูโบต้านะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรถนะครับผม อันนี้รุ่นใหญ่เลยครับ 135X ครับผมโอ้บักใหญ่พี่น้อง ตำดินตำปลา ใหญ่มากครับ หล่อท่วมหัวครับ วันภูเขา รุ่นใหญ่ครับ น่าจะใหญ่สุด
เอาคันไหนอันนี้เหรอ คันใหญ่เหรอ
ของคูโบต้า อันนี้50ติดแอร์ครับ
สบายไหมวันนี้หลับสบายไหม
สบาย หลับสบายดี
นึกว่าไปเมาต่อ
ไม่อยู่กับลูกค้าทั้งคืน เอาคันนี้ป่ะ เอาคันนี้ป่ะ ติดแอร์ อันนี้108ครับ ตัวจริงใหญ่มากครับผม รถเกี่ยวข้าว108ใหญ่ยักษ์ใหญ่ คูโบต้าครับ108ติดแอร์ โอ้ยเดี๋ยวมีเงินซื้อของคนเด้ ครับผม108ครับ อันนี้จะเป็นรถดำหน้าครับ นี่รถดำหน้านี่ อันนี้คือกาของเรานะครับ กา ลำต้นจะแข็ง อันนี้ผู้เสียเอานี่เอาปะ ไปถ่ายผู้สุขันเลย นี่รถดำนา6แถวครับ รถดำนา6แถว เหมาะเลยพี่น้อง กากระตกง่ายๆ อันนี้62ครับ62นี่ติด เครื่องปลูกมันสำปะหลัง รุ่น M ครับเครื่องปลูกมันสำปะหลังรุ่น M บักใหญ่คือกัน ผู้ใดมีรุ่น M กะ คูโบต้ารุ่น M ก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับผม มีฐานยกร่อง ปลูกได้เท่าละ2ร่องครับ ปลูกได้ครั้งละ2ร่อง น่าสนใจตัวนี้ CP 200F ถ้าเป็นรุ่น L นี่จะเป็น CP 100F นะครับ ปลูกได้ครั้งละ2ร่องนะครับ เครื่องปลูกมัน เครื่องปลูกมันปลูกได้เท่าละ2ร่องครับ ปลูกได้เท่าละ2ร่อง แมนครับไวขึ้นครับ อันนี้จะเป็น เครื่องปลูกอ้อย เครื่องปลูกอ้อย รุ่น M ครับ ตัวนี้จะเป็นริปเปอร์ระเบิดดินดานสามขา บักใหญ่ อันนี้คูโบต้า108โมเมน คูโบต้า M88 ตัวนี้จะเป็น98ครับ ตัวนี้จะเป็น98ครับ นี่เหล็กอ้วน นี่จองไปแล้วนะครับ40แรงครับนี่ จองวันนี้รับโปรโมชั่นพิเศษ เงินช่วยดาวเพิ่มอีก 10,000 บาทครับจากปกติ เจ้าของรถ เสียอ้วน จากอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้มาจองหอด งานฟาร์มคูโบต้านะครับ ของแจกของแถมมากมาย มาชมกันต่อครับอันนี้ รถ27แรงม้าครับ2เพลา ติดตั้ง น่าจะเป็นเครื่อง สางใบอ้อยนะครับ เครื่องสางใบอ้อย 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 โอ้ ใหญ่ครับสินค้ามากมายเลยครับ อันนี้แมคโคร ใช่ครับ ตัวนี้เครื่องสางใบอ้อยครับ แมนสางให้มันเกลี้ยงไม่ต้องเผาครับ เขาบ่ให้เผาเขาก็ให้สางเอา ตัวนี้เป็นรถนั่งครับ รถนั่งครับ รถนี่ละดันได้ไถได้ ใส่เครื่องคูโบต้าเสียที18แรง มีใบมีดพร้อมนะครับ โอ้ สวยงามอีกแบบหนึ่ง